งัวแม่เป๋เด้อจ้าเด้อ งัวแม่เป๋เพิ่นกินหญ้าแล้วกินน้ำแล้วก็เซามีแรงในฮ่มเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เซามีแรงในฮ่มน้อเป๋ เคี้ยวเอื้องอย่างสำบายเลย เพราะว่า อั่น ถ้าเพิ่นคลอดยังบ่คลอดอยู่ในฮ่ม หญ้าก็เกี่ยวมาให้อยู่ หญ้าก็เกี่ย หญ้าก็เกี่ยวมาไว้ให้กินอยู่เด้อ เป๋เอ้ย ยืนเคี้ยวเอื้องสำบายแท้น้อเป๋ มื้อนี้เซาฮ่มก่อนเด้อจ้าเด้อ เซาฮ่มเซามีแรงก่อน มีแรงเบ่งลูกออกมา แม่ก็ท่าเป็นเดือนแล้วนี่ อยากเบิ่งหน้าลูกสาวลูกชายว่าสิสีแดงหรือสีดำคือแม่น้อ เป๋เอ้ยเป๋ เดี๋ยวมื้อแลงแม่ไปกรุงเทพมามื้อฮือ อย่าเพิ่งออกเด้อ คันบ่ออกมื้อนี้ก็อย่าเพิ่งออกให้รออีกจักมื้อก่อนเด้อเป๋ เดี๋ยวแม่สิมาช่วยทำคลอดให้เด้อเป๋ เป๋เหลที่รักเอ้ย มื้อเช้าได้พาผูกให้กินเล็มหญ้าแห้ง หญ้าในรถเข็นเพิ่นก็บ่อยากดอก หญ้าแก่เกี่ยวมาให้เพิ่นก็บ่ค่อยอยากกินดอก เพิ่นก็ติหญ้าคือกันเดะนี่ เพิ่นติหญ้า อิ่มแล้วก็ยืนเคี้ยวเอื้องอยู่จ้า เพิ่นก็ยืนเคี้ยวเอื้องของเพิ่นแหละ เอาหญ้าในกระเพาะอาหารขึ้นมาเคี้ยวเอื้อง สัตว์เป็นสัตว์ที่เคี้ยวเอื้องเด้อค่ะเด้อ งัวนี่ กินอิ่มแหน่ก็เอาในในท้องขย้อนออกมาเคี้ยวเอื้องจ้า เคี้ยวเอื้องตามสบายเลยนะจ๊ะ เป๋เอ้ยเป๋ อะ ถ้าเพิ่นได้เคี้ยวเอื้องนอนเคี้ยวเอื้องเนี่ย เออ เพิ่นมีแรง เพิ่นมีแรงเพิ่นรู้จักเคี้ยวเอื้อง ถ้าบ่เคี้ยวเอื้องจั่งผิดปกติเด้อจ้าเด้อ เลี้ยงงัว อันนี้เพิ่นเคี้ยวเอื้องอยู่ วันนี้จะได้ไปกรุงเทพ ให้อยู่บ้านยายนี่แหละคือ ให้ป้าเบิ่งตอนแลง ตอนคืนก็สาวพิณเบิ่ง ย้านออกลูกกลางค่ำกลางคืน ย้านออกลูกกลางค่ำกลางคืน ว่าสิซื้ออันแมงข้าวโพดหมักมาไว้เพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อเลย จั่งใดน้อสิได้ข้าวโพดหมักเพิ่น ปิชาซื้อมาให้บ่ ข้าวโพดหมักมาให้งัวแม่เป๋กิน เคี้ยวเอื้องเลยเคี้ยวเอื้องเลย เพื่อสิได้มีแรงขึ้น จั่งใดจ้า งัวเพิ่นเคี้ยวเอื้อง เพิ่นเซาห่มเพิ่นก็สินอนเคี้ยวเอื้องของเพิ่น เคี้ยวเอื้องเสร็จเพิ่นอยากกินหญ้าเพิ่นก็สิลุกหากินจ้า อืม อืม ไอ้เป๋เอ้ยเป๋ เป๋เหลของแม่เอ้ย แม่รอว่าจะคลอดวันไหนก็ยังไม่คลอดเนาะเป๋ เป๋เหลเหล เป๋เหลนั่งซึม ท้องใหญ่แล้ว กำหนดคลอดวันนี้ก็วันที่เจ็ดอีกแล้ว สิบเดือนเดือนนี้แหละจ้ะ สิบเดือนมื้อนี้แหละ เพิ่นยังบ่ทันออก เพราะว่าจดไว้อยู่แหม มื้อไปทับก็จดไว้อยู่ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า เพื่อว่าสิได้ลงคลิปใหม่ให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะเด้อ บ่ได้มีชั่วโมงนำเพิ่นเด้อ อันนี้ก็อยู่บ้านยายอยู่จ้ะ เฝ้ายายคือเก่า ยังทันได้ลงคลิปยายอยู่เด้อมื้อนี้ มาลงคลิปงัวเป๋ก่อนเด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้า ต่อเลยจ้าเด้อนี่ มาฮอดงัวแล้ว มาฮอดงัวแล้ว นั่น ขี้ใส่บ่นี่อีกแล้ว มันสิกินจั่งใดน้อมึงน้อ อือ อีเว้ย เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ เพิ่นไปกินเพิ่น มาพี่ มาพี่ลูก มาพี่ นี่ กินนี่ เออ กิน จะไปทางไหน เออ กินนี่แหละ มาเดี๋ยวไปป้าบัวออกไป น้ำใกล้น้อง เดี๋ยวไม่ได้ดอก ออกไปเลยป้าบัวออกไป ไล่ป้าบัวออกไป ไปที่โฮมกันยาจังสิบ่เหี่ยว เนี่ยให้ห่มนี่แหละ <coughs> ให้ห่มเฮือนนี่แหละหญ้าจั่งสิบ่เหี่ยว ไว้ส่ำนั้นให้เพิ่นกินก่อน ป้าเดี๋ยวเราก็มา ป้ามาก็ให้มันกิน เอาลูกอะ กินเอา จะได้มีน้ำนมให้ลูกอะ เนี่ย อ่า มาแล้ว มาแล้ว กินได้เลย ให้ลูกกินนมนะ อืม เออ หญ้าหวานอยู่ดอกมัน หญ้าเขียวอยู่ <coughs> กินนมเอ้ย ได้กินนมบ่อีหล่าคำแพง โอ้โหย ขาวๆเอา กินแล้ว กินยาแล้ว <coughs> ไปบักปลาบูไป มึงยังจะมาไก่งัว ตัวแม่ตัว ป้าตัวละซอยเอาออก บ่มีคนเบิ่ง แล้วอยู่ แล้วก็ได้ดึงออกซอยมัน ว่าได้ท่านหาซื้อยามาให้ฉีดบำรุงมันอยู่ มื้อนี้แหละสิซื้อมา ซื้อยามาบำรุงออกก่อน หมามันอย่ามาใกล้งัวน้อยนะหมานะ <coughs> ตัวน้อยๆจิงลิงอยู่ย่างเก่งแล้วตัวน้อยๆออกมาหอยตองแตงอยู่ป่าหน่อยว่าเก้าโมงยังบ่ทันเห็นว่าเจ็บท้อง บัดละว่าอันเที่ยงแล้วว่าออกได้ครึ่งโต มาไปพ่อบูไป เอ้ยเพิ่นได้ผ้าพันคออย่างโก้เด้นี่ ผ้าพันคออย่างโก้เบิ่งให้จับแหน่ จับแหน่จับแหน่ เออกินไปลูกกินไป ต้องถูมันเรื่อยให้มันคุ้นเคย อืม เดี๋ยวลูกดูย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 ู ผูงัวหน่อยเอาไว้งัวหน่อยนี่เอออย่าไปดิลูกมานี่มานี่เออ <coughs> มันบ่จับบ่บายมันสิบ่คุ้นคือซุเทื่อนี่ อืม <coughs> จ้าออกลูกแล้วจ้า เหเหลออกแล้ว จักสองสามมื้อก็สิเอาไปลามทั้งหน้าบ่าวที่มาน เอาไปเลี้ยงลามไปฝุ่นเลยบัดนี้ ให้มีหญ้าแหน่แล้วไปย้ายเอา ไปย้ายเอามันจั่งสิได้กินหญ้า <coughs> เวลาบ่ปล่อยนำหมู่ดอกปล่อยนำหมู่บ่ได้ได้เดินบ่ได้กิน
ไปใส่บาตรให้เขาขี้คร้านหุงข้าว ไปไปถนนมันบอกให้ไปก็บ่ไป
ไปเฮ็ดหยังไปก็ได้แต่เมาให้เขามาส่ง เขาบ่ให้ไปก็ถูกแล้วตั่ว
ไปมาส่ง
ก็มีคนมาส่งนี่ยังมาได้บ่มีคนมาส่งมาบ่ได้เดะเมื่อคืนก็มีคนมาส่ง
ก็มันขึ้นกับมาแล้วไปเวียงเขาไปซอยงานแล้วก็มานำเขา
มานำเขานั่นแหละจั่งว่ามีคนมาส่ง
รถพ่วง
<coughs> ไปกลับบ้าน อื้อหือ ตาลอยนี่บ่ได้บ่ได้งัวก็บ่เลี้ยงยังสิมาย่างโอ้ยได้ไม้กระทาอย่างงามไปไปย่างบ่ได้ดอกห้าบาทยังบ่ได้
ขอห้าบาท
ขอไปเฮ็ดหยังห้าบาทมีอิหยังต้องใช้ฮะ
แก้ ให้บอกให้กูไป
อิหยังเกาะ
เอาไปหาแก่ดิมีห้าบาทเหลือแต่ซื้อน้ำมันวัน
เออแก้พุ่น
ยังดี
<coughs> แก้ไปแก้มาก็ยาวเมาเลยติ
โอ้ยาวแล้วแก่มาแล้วแต่มาแล้วเขาให้แจ้งมาย่างหลายวัน
เอ้ยให้มาก็ส่ำคือเก่าล่ะบูดคือเก่าล่ะเอ้า
ใส่ตู้เย็นไหนมัน
เอานี่
หยังมัน
นี่ให้ไปแก้ไป แก้แล้วก็มาเรือนมาซ้ำมาไล่ไก่อยู่เรือนไล่ไก่ไก่เขาเต็มขี้ใส่เรือนเต็มเรือนอยู่นั่นมัวแต่ไปกินเมา
บ่แล้วงานมันสิมาซื้อมันวะ
<coughs>
เออเอาไปเอาในไก่อุ้มมีหลายอยู่เพื่อนแววมาบาโต้กิโลแล้ววะ
นี่ดอกจะมาว่าเอาไก่ตีหลานไปขายก็พอ
ไปขายหยังไก่เขา
บ่รู้แหล้วคนอยากได้เงินฮ้อนเงินมันก็สิขายตั่ว เนาะ เอฟ ซี ว่าบ่ ลอยๆนี่ก็อยากลอยแต่ของหลานติ ย่างเร็วๆย่างยังช้าแท้ ไม้กันทาก็ซื้อให้อย่างงาม ยังว่าบ่งามนี่ไผสิงามเท่าไม้กันทาเจ้า ของทำไมหยังบ่มีขาสามขา
มีขาแล้วตัวนั้นก็สี่ไปสี่
อ้าวเดินมาเลยตาลอยเอ้ยเดินมาเลยคน
หก
<laughs> ลอยๆนี่ลอยนี่ขี้โม้คัก อืออิหยัง
โม่หยังได้โม่หยังได้เว้าหยัง
โอ้โหสาดผู้ใดน้อหล่น
ไอ้ก็
สาดผู้ใดน้อหล่นพู้น
ไปซื้อถือใจหมอหนึ่งเป็นเหรียญให้รู้ได้ไปซื้อเขามาให้ตัวน้อยนึง ไปสามสี่คนเอาใช่แล้วก็เที่ยว
มามามาย่างมาย่างมา
สมบัติบ้าน น้องลา อาสารวุธ
ย่างมาเลย
มันก็ไปช่วงงานแล้วแหล้ว
อือ อิหยังวะ อยู่เรือนไล่ไก่ไล่กาพอไก่บ่ขึ้นเรือนให้ลูกให้หลานเฒ่าปานนี้แล้วสิแล่นไปทางใด แล่นไปได้ก็สิได้หยังบ่เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
ดีก็คอยไปเมื่อวานท่านใส่บาตรได้ใส่บาตรของเขา มื้อนี้ที่เขาตักบาตรกระดูก
บ่ได้ว่าสิ
เมื่อวานตักบาตรหน้าศพ
บ่มีคนไปบ่ยามเช้านี่สาวพินว่าฝากซอยงานอยู่ร้อยหนึ่งก็บ่ได้
โอ้โหแล้ว
ซอย ให้เลา บ่ได้ซอยให้เลา ข้อยก็ลืมมื้อนั้นไปกลางคืนก็ลืมซอยให้เพิ่น เออ บ่เดี๋ยวสิบอกที่เลิศที่เลิศไปบ่บุนี่
ใหญ่ก็มี โอ้น้ำแล้วมันว่าบ่ให้ข้อยไป
บ่ให้ไปตั่วไป
มันส่งว่าพี่ไปเอารถมอเตอร์ไซค์มากับอาวา <laughs> อาวภูผา
ไป ไปก็เมาเฮ็ดให้คนเขาเสียหน้าเสียตาเขาก็บ่ให้ไปตั่ว เมาแล้วก็คุยเว้าว่ามาพ่อย่างมาสิไปยืนหยังยืนฟัง
คุยหยังบ่ได้คุยหยังพอเทื่อ
บ่ได้เว้าแล้วว่าบ่ได้คุยบ่เชื่อเลยคุยอย่างดี อย่าเว้าเลยเฒ่าลอยนี่ เฒ่าลอยบ่คุยบ่มีคนคุยแล้ว
บ่ได้คุยเนาะเขียด
เขียดบ่ได้ไปบ้านนั้นบ่เขียดโชคชัยบ่
อีเขียด
ส่งป้าบ่ ผู้ใดไปสิฝาก
ป้าเขาก็ขี่รถส่วนตัวเราไป
โอ้
อีบนเขาก็ไปรถเก๋งเด้อกับผัวเขาเมื่อวาน
เขาสิไปบ่สิได้ฝากเขานี่ ไปทางไหนตุ้ม ไปบ้านโชคชัยบ่
ก็
ไปมาเมื่อคืนแล้ว
ไปอยู่หักแต่ว่าเอาว่าจะต้องสิไปใส่บาตรยามเช้าสิฝากไปซอยงาน ใส่งานอับสาวพินให้ไปซอยงานเฮาลืมมื้อนั้นร้อยหนึ่ง
มันก็ไปซอยเขาก็ลวงไปเฮ็ดงานได้ล่ะ
ได้จังซั่นก็ได้
แต่ว่าของบ่ได้มาสิว่าบ่ล่ะ
บ่ว่าบ่ว่าคันผู้ใดมาเพิ่นฝากมาก็ได้บ้านเฮาต้องไปหลายอยู่แล้วเด้อบอกเพิ่นก็ได้
บ่พอ
เออ
ไผ
เอาสาวพินเออสาวพินเด้อเดี๋ยวมันสิขาดบุญนำเพิ่นเพิ่นอุตส่าห์บอกต้องก็ไปลวงไปงานเลยพอดีแหละ มีบ้านเฮาไปหลายเอาบนก็ได้บอกเอาบนก็ได้อะคันเอา
คนมาสิซื้อมาคือไปสั่ง
บ่ฮู้แล้ว
คนบอกเอามาแล้ว บ่มีไผไปดอก
<laughs> บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปไปเปล่า
แล้วมีข่อยสามคนกับคนเอง
บ่เออ
เพราะมันหลายมือละเด้มัน
บ่มื้อญาติพี่น้องไปใส่บาตรนะ ย่างเร็วๆพ่อใหญ่ลอย ย่างยังช้าแท้ เฮ้ย เอ้ยนี่มันกันท่าอย่างดีหัวไปทั่วบ้านแล้วบัดนี้บ่ต้องหาดอกมอไซค์ คอยย่างออกกำลังเบิ่งซั่นตั่ว มันก็แข็งแรงเองตั่ว สิลงไปร้านค้าเลยบ่
ไปเลยแล้วแต่
ไปก็พาไปไปเลาะๆทางไปนี่ไปไปไป ไปร้านค้าเลยไป สิไปตลาดคือกันแหละแจ่มช่วงนั้นก็มา <coughs> พ่อใหญ่ลอยเลยไปร้านค้าอีกแล้วแล้วสิไป หาเป็กแต่เหล้าแหละพ่อใหญ่ลอยนี่ไก่ก็บ่มาไล่มาอยู่เรือนไล่ไก่เด้อห้ามเมาแล้วมาบ่ไล่ไก่เด้
มาหาอุ่นแกงกินข้าวเนาะ
เอาส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผาเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า